แห่ยินดีคู่พระนางช่อง 3 แต่งชุดไทยสวยหล่อหรือจะมีข่าวดีแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่สวยหล่อเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยกเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้ม เพ็ชร ฐกฤต กับแฟนสาวมายด์ ฑาริกา สองนักแสดงในสังกัดช่อง 3 และในตอนนี้ฝ่ายชายได้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวพลิกฟื้นแผ่นดิน ว่างเปล่าให้กลายเป็นฟาร์มในพื้นที่ที่จังหวัดชัยนาทและในอนาคตจะกลายเป็นเรือนหอในอนาคต ล่าสุดในอินสตาแกรมของเพ็ชร ฐกฤต ก็เจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า พร้อมทั้งเช็คอินที่วัด ป่าศรีคุณาราม บ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี โดยในภาพทั้งคู่นั้นแต่งชุดไทยที่ประยุกต์ด้วยสวยหล่อ งานนี้ทำเอาหลายๆคนแห่ยินดีกันสนั่นแต่ภาพเซ็ตคู่นี้ เพียงแค่แต่งสวยหล่อไปทำบุญเท่านั้น เรื่องข่าวดีอื่นๆต้องอดใจรอนะคะ